สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มามี Oscar นะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ดีๆค่ะกับการออกทริปนะหรือว่าไปเที่ยวครั้งแรกนะต่างประเทศของมามีเลยนะมามีไม่เคยไปเลยนะเห็นว่าที่นี่คือสวยมากนะลาวใต้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราออกจากบ้านค่ะทุกคนจากนครพนมนะมุ่งหน้าไปที่อุบลราชธานีค่ะ นี่ออกแต่เช้าเลยเนาะตี 2เลยทุกคนค่ะกะว่าจะไปแบบจะไปเช้าที่นู่นเลยนะทุกคนค่ะจะได้เที่ยวแบบจุกๆค่ะ3วัน2คืนค่ะนี่เช้ามาก็สภาพหน้าก็หน้าสด ก่อนจะถึงช่องเม็กขออนุญาตแวะก่อนเขื่อนนี้ค่ะทุกคนจะบอกว่า feel ได้เลยบรรยากาศดีนะเงียบสงบนะ ขอแวะสักหน่อยดูทุกคนค่ะชมบรรยากาศค่ะเช้าแล้วนั้นนี่นะแต่งตัวก่อนทุกคนค่ะอาบน้ำแต่งตัวนะนี่ขอเก็บภาพสวยๆมาฝากเลยใครเคยแวะบ้างบอกหน่อยซิว่าที่นี่คือเขื่อนอะไรที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทุกคนค่ะอ้าวเราจะบอกว่าทริปนี้มามีได้เจอยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งด้วยนะคะนี่ขอฝากช่องน้องเขาด้วยนะน้อง Lack Travel นั่นเองนะและเราก็เดินทางมาต่อนี่เลยนี่คือด่านศุลกากรนะช่องเม็กค่ะทุกคนค่ะนี่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยเราต้องลงค่ะทุกคนค่ะลงจากรถนะลงแล้วก็เดินค่ะเดินผ่านเข้าป้ายเนี่ยเห็นไหมป้ายทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นนี่จะสิ้นสุดประเทศไทยแล้วนะนี่ขออนุญาตปิดโหมดนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตเข้าสู่โหมดการบินเด้อนะคะจะข้ามไปสู่ประเทศลาวแล้วอุโมงค์ค่ะทุกคนค่ะอุโมงค์นั้นลอดลงไปค่ะนี่ฟิลก็ใจเต้นตุ๊บๆๆเหมือนกันนะทุกคนค่ะอารมณ์ก็นะก็แปลกบ้านเนาะต่างบ้านต่างเมืองอะทุกคน นี่ไปกันเลยทุกคนค่ะตึบตึบตึบตื่นเต้นดีนะ ช่วงนี้เขาบอกว่าที่ประเทศลาวนะลาวใต้นี่คือแบบ บรรยากาศดีมากน้ำตกสวยหน้าฝนน่ามาเที่ยวสุดๆนะมามีก็เลยตัดสินใจมานะคะมาแบบนะโดดเดี่ยวเลยมาคนเดียวเลยนะไม่ได้มีเด็กๆหรือว่าไม่ได้มีครอบครัวมาด้วยนะมาแบบโสดๆค่ะทุกคนนี่ <laughs> เอาละข้ามแล้วนะนี่เหยียบประเทศลาวแล้วนะทุกคนค่ะนี่คือดินแดนลาวเด้อนะขออนุญาตเว้าเป็นภาษาลาวเลยละกันเนาะ <laughs> เพื่อจะได้อินนะคะเข้ากับนะผู้คนที่นี่เนาะขออนุญาตเว้าเป็นภาษาลาวเลยได้บ่ <laughs> นะนี่ทุกคนค่ะอุ้ยภูเขาค่ะมองเห็นบรรยากาศ จะบอกว่าไม่ร้อนเลยทริปนี้คือแบบคือจะบอกทริปนี้คือจะบอกว่าสบายๆทุกคนค่ะนะอากาศดีๆนะคะสดชื่นมากนะ นี่แล้วก็มาถึงปุ๊บนี่เข้าจุดนี้ก่อนเลยค่ะ Duty Free นะคะนะและขอแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งโอ้ที่นี่นะสินค้าเยอะมากทุกคน นี่เสื้อผ้าก็มีนะน้ำหอมค่ะน้ำหอมก็มี ดูสิของทานเล่นนะเยอะแยะเลยขนมนะเครื่องดื่มก็มีจ้ะนี่ช็อกโกแลตคือแบบอุ้ยเยอะๆๆค่ะทุกคนค่ะซื้อเป็นของฝากได้เลยสบายๆเลย นี่ด้านนี้ก็จะหรูๆหน่อยนะไวน์ค่ะทุกคนค่ะไวน์ นะคะนี่และก็ไปห้องน้ำก่อนนะขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะดูสิของกินเยอะเลยนะคะนี่ถูกใจเด็กๆเลยนะใครจะซื้อฝากราคาก็โอเคมากๆเลยนะคะนะถ้าเทียบกับบนห้างเนาะ นี่ จุใจไปเลยค่ะนะสำหรับนักช็อปนะคะ ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าสู่ด่านของฝั่งลาวบ้างนะคะเมื่อกี้คือฝั่งไทยใช่ไหมทีนี้เราก็จะเดินผ่านเข้าไปนี่นะคะเราต้องไปทางนี้นะทุกคนระหว่างที่เรารอรถเราเนาะมามี่มาเป็นรถบัสนะคะทุกคนค่ะนี่น้องแล็กนะคะแล็กทราเวลนะคะฝากด้วยนะนี่นะไปกันทุกคนยาวไปยาวไปนะ นี่ ไปแล้วไปแล้วอ่ะและเราก็มายืนตรงนี้นะมารอรถบัสของเราค่ะทุกคนค่ะนี่ จุดรถวิ่งเข้าวิ่งออกตรงนี้นะผ่านด่านทุกคนค่ะต้องมีจุดเช็คตรงนี้ไป อ่ะปะขึ้นรถกันค่ะทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้มามีพอเท่านี้นะแล้วเจอกัน EP หน้าจะบอกว่าสถานที่เที่ยวนี่สวยมากและจับตาดูให้ดีๆนะเห็นหนุ่มคนนี้ไหมมามีอาจจะไม่โสด มามีอาจจะนะทิ้งหัวใจไว้ที่ลาวก็ได้เจอกัน EP หน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยค่ะบ๊ายบาย